สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับคอนเทนต์ Hearthstone นะครับ วันนี้เราจะมาไต่ rank กันนะครับ ผมอยู่ Diamond นะครับอ่าเราจะไต่ด้วยการใช้ deck Druid นะครับผม Druid นะครับ กดเลยนะครับ จะเป็น Druid ในส่วนของในสายของการมอบพลังนะครับ ที่จุดเด่นคือเราต้องเล่นเวทค่าร่ายต่ำๆตอนต้นเกมเยอะๆนะครับผม แล้วก็ตอนท้ายๆเกมเราก็จะมีตัว minion ค่าร่ายไม่ใช่ค่าร่ายนะครับ ค่าพลังสูงๆมาใช้ในตอนหลังเกมนะครับเป็นเลยให้ดูเนาะปึ๊บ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  deck deck list ด้านขวามือนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเก็บเวทค่าร่ายต่ำๆไว้ก่อนปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมโอ้การ์ดดีมากเลยตอนนี้อ่ะหน้าขวามือคือ list ของเราเลยนะครับผมเราผมใส่กระตุ้นสองใบนะครับทำให้เราได้มีคริสตัล mana ใช้ใน turn นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเล่นก่อนเนาะทำอะไรก่อนดีครับอ่ะเรียกตัวก่อนแล้วกันเนาะปึ๊บปึ๊บครับผมมาแล้วโอเคครับกระตุ้นนี่ได้ mana เพิ่มเนาะ Chameleon นี่เวลาเราใช้ minion ตัวสูงๆนะครับผมเราจะสามารถเอ่อทำให้มันมีจู่โจมแล้วก็พลังเพิ่มเนาะให้มัน trade ได้นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็มีรากไม้เมื่อกี้ใช้ไปแล้วเนาะสร้างความเสียหายหรือว่าเรียกต้นอ่อนหนึ่งหนึ่งสองต้นนะครับผมตีไปเลยนะครับผมอ่ะยิงอาศัยเนี่ยผมเราใช้หาเวทเนาะหาเวทค่าไล่อะไรก็ได้มาครับผมแล้วก็จะลดให้มันลงหนึ่งเนาะตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมหาเวทเหมือนกันแต่ลดสองเนาะเราก็จะใช้เลยนะครับอันนี้เราจะเพลินเลยนะครับอ่าโอเคอันนี้ครับผมคู่หูร้องคลอนะครับทำให้เราใช้ได้สองครั้งนะครับผมมอบพลังฮีโร่ตรงนี้นะครับได้สองตัวนั่นเองใบนี้คือเราจะเพิ่มพลังได้ครับผมสอง สามบวกสองบวกสามแล้วก็ได้เยอะๆด้วยนะครับอันนี้เราทำอะไรก่อนดีอันนี้เดี๋ยวเรากดครับผมใช้เวทใช้เวทเรื่อยๆเนาะใช้เวทแล้วก็ใช้เวทนะครับอ้าวโอเคครับไม่เป็นไรเราใช้เวทต่อครับผมจัวจัวโจมตีโจมตีครับโอเคครับจบ turn นะครับอันนี้เราใช้ไปแล้วเนาะหาเวทแล้วก็ลดค่าไล่ลงโทสะก็ใช้ไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมที่เราอะไรนะ <laughs> ที่เราสร้างความเสียหายสามหรือว่าสร้างความเสียหายหนึ่งแล้วก็จั่วนะครับอ่ะตัวนี้เราลงครับผมปึ๊บเราทำลายตัวนี้เลยตัวนี้ให้เราเรียกฟรีนะครับผมเรียกไปเลยครับผม เมื่อลงมากับเมื่อตายนะ โอเคครับ ตัวนี้ใช้มอบพลังครับผม อัปเกรดนะครับ ตัวนี้ใช้จั่วนะครับผม ถ้ามอบพลังไปสองรอบแล้ว จั่วการ์ดสองใบนะครับ อันนี้ใช้ฮิว ฮิวได้หกนะครับ แล้วก็ได้เวทใหม่ไปเล่นสาม สามใบนะ ตัวนี้ก็ไปแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ความสามารถเหมือนตัวค่าไล่สองเลยครับผม แต่ตัวนี้ค่าไล่สี่ แล้วก็มีเยยุโลกศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วก็มอบพลังนะครับ เดี๋ยวขอเล่นก่อนเนาะ เรากดครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ นี่ครับผม ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับผม ได้สองใบเลย เราใช้ตัวนี้ อ่ะ ตีหน้าครับ โอเคครับผม ถึงไหนแล้วนะ ถึง Amirdrassil นะครับ เมื่อกี้ เป็นการ์ดใหม่ของแพ็กเสริมนะครับ ครึ่งโกงมากเลยนะครับ ถ้าขึ้นมือก็ใช้เลย ทำให้เราเรียก minion นะครับ ค่าละหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ได้เกราะด้วย ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยเนาะ แล้วก็ได้ฟื้นฟู mana ด้วยนะครับผม ซึ่งอัปเกรดได้สามครั้งนะครับผม อ่า ครั้งที่สองก็จะเป็นเลขสองเนาะ ครั้งที่สามก็จะเป็นเลขสามนะครับผม ค่าไล่สี่ได้จั่วหกใบก่อนเลยนะ โกงมากเลยนะครับผม อ่ะ ทีนี้ต่อไปครับ เราทำอะไรดี โจมตีครับผม เราเรียกได้ครับ เรียกสองตัวนะครับผม เออ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราใช้ฟรีนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ อ่ะ ตัวนี้ติดมากับเด็กเลยนะครับผม Hamuul Runetotem ทำให้พลังของเรากลายเป็นพลังนี้ครับผม อ่า กลายเป็นรดน้ำต้นไม้โกเลมนะครับผม โกเลมของเราจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ Shaladrassil ครับผม อันนี้อยู่บนมือนะ ได้เวทใหม่เต็มเลยนะครับผม แล้วก็เวทโหดด้วยนะครับ อ่า มีแถวบนแถวล่างนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็อันนี้ครับผม การ์ดใหม่เลยครับผม เป็นไฟนะครับผม มังกรไฟ ก็ค่อนข้างจะ random นะครับ เหมือนยอกเลยครับผม นะแล้วนี้ก็ตั้งใจเล่นครับ ปึ๊บ โอเค เมื่อกี้เขาทำอะไรอ่ะ เขาเคลียร์บอร์ดนะครับผม ทำอะไรดีนะ เราเล่นจะดีครับ เล่นตัวนี้เลย ปึ๊บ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  โอเคนะครับ เราก็คิดว่าโจมตีเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยกำละมาจากไหนเนี่ยลืมอ่าน คนไทยครับอ่านไม่เกิน สองบรรทัด นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าโอเคครับได้อยู่ เราตีได้ครับ โอเค จบก่อน ทริคคือเราต้อง เราต้อง trade value นะครับผมเราต้อง อะไรอะแบบว่า โจมตีไปเนาะโจมตีให้มัน ให้มันมี <laughs> มีอะไรอะให้มันมีประโยชน์นะครับผมเออแล้วเทรดไปแล้วแลกไปแล้วมอนเราไม่ตายอะครับ อ่าแล้วก็เอามอนตีเรื่อยๆนะครับ วันนี้เจอกับ พรีสมอพลังนะครับ ความสามารถก็ หามินเนี่ยนหรือเวทครับผมขึ้นมือ ค่าไล่ลดลงด้วย หกนะครับผมแต่ต้องใช้ turn นั้นเลยนะ ซึ่งเขาใช้แล้วใช่ไหม โอเคครับมาแล้ว ฆ่าไหม ผมว่าเรามีความสามารถที่จะชนะนะครับเพราะว่าเด็กเขา ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ อ่ะเห็นไหมใช้ด้วยแบบไม่มี ไม่มีอะไรสูบพลังเนาะ โอเคครับ ทำอะไรดีเรา ฆ่าตัวนี้เลยนะ โอเคครับผมเรียกตัวนี้มาแล้วก็ตีเลย ครับผม อ่ะ ผมโอเคยังยังครับปึ๊บ ครับประมาณนี้ก่อนนะครับผมเรามีความอดทน ต้องจัดการมือ ให้เขาหมดเลยนะครับผม ถ้ามือหมดก็ไม่ไม่มีอะไรเล่นแล้วนะไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ มือสี่ใบ โอเคครับหาจากเด็กมาตัวนี้ ปึ๊บ ใช่ไหม อ่าโอเคครับผมหาการ์ดแล้วก็ค่ารายลดนะครับผม ซึ่งจริงๆพลังมันเท่นะผมว่า แต่ว่าช้าเกินไปนะ นะครับมาแล้วครับ ตัวค่ารายหก เอนึกว่าจะเล่นมังกร มีตัวนี้ด้วย เราก็ ครับผมส่งกลับไปครับผมบ๊ายบาย อ่า เราตีครับผมปึ๊บ กดอะไรดีกดตัวนี้แล้วกันนะ มันเราพอไหมเนี่ย สิบสามครับผม สิบเจ็ด ไม่พอนะครับผม แต่ไม่เป็นไร กดไปเลยครับผม ช่างมัน อีนะครับ ปึ๊บ อ่ะ โจมตี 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 ขาดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ damage ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะหาเวทมาใหม่ ปึ๊บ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 
หาเวทได้อยู่ครับ โอ้โห ไม่ทันแล้วดิ มาแล้วอ่ะเรียกตัวนี้เลยครับ turn หน้าเราจะ ได้ damage เพิ่มประมาณเก้า damage ครับ ไปจบเลยครับ เราก็รอดูเขาเล่นนะครับ ยังไงสิ มือหกใบได้สิบสี่ใบ มาลอนนะครับผม อะไรหนึ่งเลย ตัวอะไรกันดี ไทเมนนะครับโอ้โหได้ตัวคุมมาซะด้วย ใช้อะไรเราลงสามนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใบอะไรนะ ขนได้เราเลยนะครับ นะไปดูได้ครับดูได้เธอครับ โอเคครับเขาใช้ยูนะครับ อะไรอีกไหม ยูยุนะครับผม สองใบแล้ว ไอ้ หาเวทนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูครับผม โอเคเราจะทำได้หรือเปล่า ด้วยการฆ่าเขานะครับ ได้ โจมตีครับผม อ้าว ชนะแล้วเนาะ damage เกิดแล้วครับผม ตอนนี้ ยี่ขอบคุณมากเลยนะครับ ขึ้นแล้วครับผมหนึ่งดาว อ้าวสองดาวนะครับ ไป Legend กันนะครับผมวันนี้บ๊ายบาย ไปเล่นกันด้วยนะเด็กนี้